นะครับถือว่าเป็นภาพอันสวยงามครับ นะฮะ เป็นประเพณีนะครับหรือว่าสากล นะครับที่เราต้องมีการทักทายกันนะฮะ ระบบฟีฟ่าเลยแหละตอนนี้ น้องโป้งอดีตทีมชาตินี่ก็นั่งใกล้ๆผมด้วยนะ <laughs> เขากลัวจะเป็นภาระเลยไม่ลงไปแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเองเดี๋ยว พิธีกรเข้ามาเดี๋ยวกองอมรเชิญไว้นะครับ นะครับตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับก็จะ ตาม ประเพณีมาตรฐานนี่นะครับการแลกของที่ระลึกนะฮะอ่างทองเป็นผู้ใหญ่ยุทธครับนะ
ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าพิธีการนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ในแถวนิดหนึ่งครับ สักประมาณห้านาที นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ กับผมในตัวแทนของ เอ่อ เอส เอ Star on Tour Thailand นะครับ ก็ในนามของสมาคมฟุตบอลกีฬาอาวุโสไทย นะครับ ก็ ยินดี เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเยือนจังหวัดอ่างทอง สิ่งแรกเลยนะครับ เอ่อ เอส เอ ครับ ก็ผมขออนุญาตกล่าวขอบคุณท่านภราดรชัยรัตน์ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอ่างทองครับ ขอเสียงปรบมือครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับ ท่านธีรยุทธ์ ทัศนัยนะครับ ประธานชมรมฟุตบอลกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอ่างทองครับ นะครับ ในนามของ เอส เอ Thailand นะครับ จุดประสงค์ของเราเนี่ย เรารวมตัวกัน ทุก สาขาอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ นักธุรกิจนะครับ แล้วก็เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยหลายท่าน นะครับ ก็วันนี้ นายกนะครับ ก็ เรียนเชิญคุณสุขสันต์คุณสุขครับ อดีตทีมชาติไทยครับ อยู่บนอัฒจันทร์ครับ นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ท่านนายกสมาคมแต่งตั้งคุณกิจพงศ์ดวงประทีปแก้วนะครับ เป็น หัวหน้าโครงการ เอส เอ Star Tour นะครับ ขอเรียนเชิญท่านกิจพลครับ กล่าวนิด นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านดรยุทธพงศ์นะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นกัปตันทีมของเรา ขอเรียนเชิญท่านยุทธพงศ์กล่าวขอบคุณ แล้วก็กล่าวอะไรกับพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองด้วยครับ
ขออนุญาตร้องเพลงเลยดีกว่าพี่ <laughs> ครับก็ในนามของ ทีม เอส เอฟ เอ Star นะครับโดยท่านนายก เทพพิทักษ์จันทร์สุเทพนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้พิพากษานะครับท่านประธานชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็พี่ๆเจ้าภาพจังหวัดอ่างทองทุกท่านนะครับวันนี้นะครับหวังว่าเกมฟุตบอลคงเต็มไปด้วยมิตรภาพนะครับบรรยากาศของพี่น้องนะครับ ผลแพ้ชนะคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับบรรยากาศหลังเกมก็คงเป็นบรรยากาศหลังเกมที่ ชื่นมื่นสนุกสนานนะครับก็ขอให้เกมวันนี้ประสบความสำเร็จตามคาดหวังทุกประการครับขอบพระคุณครับ
นะครับลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน ท่านเจี๊ยบครับ ท่านผู้ว่าสาธารณสมทบจังหวัดอ่างทองครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับก็ในนามอ่างทองเจ้าภาพนะครับวันนี้รู้สึกดีใจครับที่นักเตะของสมาคมมา เยี่ยมเยียนพวกเรานะครับดีใจ หลายๆท่านก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับพี่ธนานุกูลพี่บี้นะครับก็เป็นเจนิฟูดด้วยกันกับผมนะครับก็ขอให้ วันนี้เกมวันนี้สนุกนะครับเราไม่เน้นผลแพ้ชนะนะครับเราเป็นเน้นความสามัคคีนะครับ ในฐานะเจ้าของบ้าน นะครับก็ ต้องบอกกล่าวคำว่าต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ
นะครับก็ ขอกราบขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการฟุตบอลทุกท่านนะครับวันนี้น่าจะเป็นเกมที่มีความรักและความสามัคคีนะครับซึ่งตรงกับจุดมุ่งหมายของสมาคมนะครับเรามาเพื่อหาเพื่อนนะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นสิ่งที่นิมิตหมายดีนะครับขอกล่าวขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับในตัวแทนของ เอส เอฟ เอ Thailand นะครับขออนุญาตมอบเสื้อให้ท่านภาดรชัยรัตน์นะครับผู้พิพากษาศาลสมทบเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอ่างทองครับขอเรียนเชิญท่านดรยุทธพงศ์ครับ ครับลำดับที่สองนะครับขอกราบเรียนเชิญหัวหน้าโครงการ เอส เอฟ เอ Star on Tour นะครับท่านกิจพลดวงพุทธิแก้วนะครับมอบของที่ระลึกของสมาคมให้กับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอ่างทองครับท่านธีรยุทธ์ทัศนัยครับ ครับขอกล่าวขอบคุณทุกๆท่านครับ ครับ
อมรมาแล้วนะครับ นะเดี๋ยวของทาง สตาร์ทัวร์ส่งตัวแทนมาหน่อยสร้างสีสันหน่อยที่รู้จักชื่อจะแย่กันยังไงไม่ต้องแล้วเสียงมันจะเข้า เป็นก่อนร่วมอ่ะ